ดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาทำเมนูดัดแปลงนะจ๊ะ อันนี้คือเนื้อไก่นะ เรา หั่นเล็กๆแล้วก็รวน ใส่เกลือแล้วก็ใส่คนอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น เห็ดแล้วก็ซูกินี่นะ ลวกไว้เรียบร้อยแล้ว มาลงมือทำกันเลยจ้า อันดับแรกนะทุกคน จะใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะ น้ำนิดนึงนะคะ อันนี้เราจะทำแบบ อันนี้แบบเผ็ดนะทุกคน อันนี้จะแบบไม่เผ็ด ก็ให้คุณลุงนิดนึงนะคะ โอเค จะใส่นี่หอมแดงทุกคน หอมแดงนะคะ แล้วก็อันนี้ พริกป่นนะคะ อันนี้เราจะเผ็ดนิดนึงนะ พริกป่นแล้วก็ ข้าวคั่วนะจ๊ะทุกคน ใส่เยอะเลยค่ะ จะได้แซ่บนัวนะจ๊ะ ขายไม่ได้คนอทุกคนคนอ แทนผงชูรสนะจ๊ะ ใส่เยอะแซ่บเยอะเด้อทุกคน ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้า ใส่ไปโรด แล้วก็จะใส่นี่จ้ะ โซยาซอสนะจ๊ะ นิดนึงนะจ๊ะ ใส่เกลือ ดัดแปลงนะจ๊ะทุกคน ใส่เกลือจ้ะนิดนึงโอเค บีบ มะนาวพี่น้อง รสชาติเปรี้ยวแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้ะนี่เลมอนนะจ๊ะ ใส่เนื้อไปด้วยเลย ทุกคน คลุกเคล้านะจ๊ะ ลาบเห็ด ซูกินี่แล้วก็เนื้อไก่นะจ๊ะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราจะโรยด้วยใบสะระแหน่นะทุกคน นะคะนี่ เมนูดัดแปลงนะจ๊ะทุกคน แซ่บแน่นอนนะจ๊ะ กินแบบนี้อิ่มแทนข้าวนะจ๊ะ ไม่ต้องกินข้าว พี่น้องจ๋า นี่เห็นไหมคะ ชิมเบิงชิมเบิง คน ชิมเบิงจ้ะ อืม แซ่บมาก อืมทุกคน นี่จ้ะ สะระแหน่อยู่ในสวนยังไม่ได้เก็บจ้ะทุกคนเดี๋ยวโรยใบสะระแหน่ที่หลังโอเค จ้ะทุกคนลองทำดูเด้อจ้าแซ่บมากเลย อืมดัดแปลงจ้ะทุกคน